ครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมบอย ศิริชัยครับครับหลังเวทีที่สกลนครนะครับ หลังจากเมื่อคืนเดินทางจากอำเภอ ทาคันโทครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้เดินทางมาอีกประมาณ100กับอีก27กิโลนะครับคืนนี้ทำการแสดงอยู่วัดสะพานศรีนะครับ บ้านพานตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับกับงานมุทิตาสักการะนะครับ วันครบรอบ วันเกิดนะครับวันคล้ายวันเกิด หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับมื้อนี้เบิ่งหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้งเพิ่นจัดเป็นบุญประจำปีขึ้นนะครับให้โอกาสหมอลำใจเกินร้อยได้มา ครับทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับของใจเกินร้อยนะครับแฟนเพจและก็แฟน YouTube ของหมอลำใจเกินร้อยเมื่อทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องที่ติดตามกด Subscribe ทั้งช่อง YouTube ก็ดีนะครับขอบพระคุณทุกแห่งสนับสนุนของพี่ของน้องนะครับสำหรับบอย ศิริชัยนะครับแล้วก็วงหมอลำใจเกินร้อยบ่มีอย่างที่จะมาตอบแทนพี่น้องแฟนๆนอกจาก การพัฒนาผลงานการแสดงนะครับที่พยายามที่จะเฮ็ดให้ถูกใจเจ้าภาพเฮ็ดให้ถูกใจพี่น้องครับเฮ็ดให้พี่น้อง แฟนเพลงเฮาได้มีความสุขที่สุดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมสิพาเลาะบรรยากาศของวัดนะครับบรรยากาศภายในงานมื้อนี้นะครับหลังเวทีที่สกลนคร ครับอากาศหนาวศิลปินบางคนนะครับก็ เสียงแหบเสียงแห้งไปแน่โดยเฉพาะบอย ศิริชัยซึ่งโดยพื้นฐานเป็นคนที่เสียงแหบอยู่แล้วนะครับมา มื้อนี้ก็เสียงแหบกว่าเก่า นะครับอากาศ เริ่มเย็นร่างกายกำลังสิปรับตัวนะครับ แต่ก็แสดงเต็มที่คือเก่าครับพี่น้องครับบ่มีการตัดทอนการแสดงนะครับบอย ศิริชัยก็ยังออกตามคิวนะครับออกตามคิวทุกคิวนะครับ ขออนุญาตแชร์ครับ ครับตอนนี้ทั้งหลังเวทีพี่น้องเห็น ก็สิเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เวทีอุปกรณ์ชุดนะครับอุปกรณ์การแสดงนะครับแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกเขาก็สิแยกกันเฮ็ดงานแบบนี้แหละครับน้องๆแดนเซอร์นะครับก็เตรียมชุดตัวเองนะครับ ขอบคุณดาวครับผม ครับน้องๆแดนเซอร์ก็กำลังเตรียมชุดตัวเองนะครับกำลังเอาชุดออกมาห้อยมาแขวน นะครับไว้ standby เพื่อที่จะได้ทำการแสดงนะครับแผนกเวทีนะครับแผนกเครื่องเสียงก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเวทีเครื่องเสียงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ ระบบไฟนะครับก็กำลังจะเซตนะครับแล้วก็เหลือบนเวทีของเราก็คือการประดับตกแต่งนะครับขึ้นฉาก นะฮะแล้วก็อาจารย์นักดนตรีนะครับกำลังเอาเครื่องดนตรีไปติดตั้งนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับบริบทแต่ของแต่ละวันนี่ครับต้องเคลื่อนย้ายนะครับต้องเก็บต้องรื้อนะครับต้องติดตั้งใหม่ทุกๆวันนะครับเหตุงานแข่งกับเวลาแข่งกับการเดินทางนะครับเวลาหลับเวลานอนเวลาคนปกตินอนก็บ่ได้นอนเวลาคนปกติกินก็บ่ได้กินอันนี้คือชีวิตของหมอลำร่างกายของมนุษย์เฮาร่างกายของคนเรานะครับเพิ่นก็สร้างให้มนุษย์เนี่ยพักผ่อนตอนกลางคืนนะครับแล้วก็กินอาหาร3เวลาใช่ไหมครับแต่ว่าหมอลำก็สิเฮ็ด ผิดธรรมชาติเพราะว่ามันก็ต้องตามสถานการณ์นะครับด้วยอาชีพที่มันต้อง เป็นแบบนี้นะครับเวลาคนทั่วไปนอนเราก็สิบ่ได้นอนกันนะครับคันผู้ใดดูแลตัวเองบ่ดีนะครับร่างกายก็จะชำรุดทรุดโทรมหรือ ป่วยเร็วนะครับ ส่วนบอย ศิริชัยก็พยายามทำให้ตัวเองหลับอย่างน้อย ไม่ต่ำกว่า4ชั่วโมงนะครับแต่ว่าบางมื้อจำเป็นครับบ่ค่อยได้นอนคือเก่า นะครับอันนี้เว้าเรื่องของหมอลำเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพาพี่น้องไปเลาะไปเบิ่งบรรยากาศนะครับได้ยินว่าหน้าเวทีตอนนี้จองพื้นที่แบบเต็มแล้วนะครับจองพื้นที่เต็มทุกตารางนิ้วแล้วนะครับพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครของเฮานะครับมักม่วนนะครับ คิวงานการแสดงของเฮานี่ก็ยังยาวเหยียดนะฮะ ปีนี้ก็ ทั้งที่อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าพี่น้องแฟนหมอลำก็ยังให้การสนับสนุน นะครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตนะครับ แจ้งคิวงานสำหรับเดือนนี้นะครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่บ้านพานครับตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครพรุ่งนี้นะครับงานงิ้วบัวขาวกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับและก็วันที่13นะครับจราดเจริญศรีนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้สอดแจ้งนะครับ และก็วันที่14ครับวัดโนนเพ็กตำบลโนนเพ็กอำเภอพายุจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็หยุด1วันนะครับคือวันที่15วันที่16เรามีงานที่ อำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็หยุดอีก1วันวันที่17เพื่อจะเดินทางมาวันที่18นะครับ งานฤดูหนาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับกลับไปอีกนะครับกลับไปอุบลราชธานีวันที่19วัดม่วง30อำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันที่21ครับงานหลวงพ่อทองคำอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี วันที่ 22 ครับงานประจำปีอำเภอปากชมนะครับที่ว่าการอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับวันที่ 24 บุญกุ้มเขาใหญ่ที่ว่าการอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น 25 บ้านโนนกอกตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวันที่ 26 บ้านค่ำตาหน้าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครวันที่ 27 ครับ วันที่ 27 บ้านนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามวันที่ 28 กาชาดจังหวัดอุบลราชธานีวันที่ 29 บ้านผักตบตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับวันที่ 30 บ้านสะเดาหวาน ตำบลโคกสูงอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์และก็วันที่ 31 ครับบ้านหนองยาวตำบลโพนงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้เป็นมือเข้าดาวนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ วันเวลามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบบ่คอยผู้ใดอีหลีนะครับแป๊บเดียวปีใหม่นะครับเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็สงกรานต์แล้วแป๊บเดียวก็เป็นฤดูกาลใหม่แล้ว คือจั่งย้อนกลับคืนไป นึกถึง หมอลำใจเกินร้อยตั้งวงแต่ปีแรกสืบมาเรื่อยๆปีนี้เป็นปีที่5นะครับสำหรับผมก็มีความรู้สึกว่ามันเร็วอยู่เดะครับก็ถือว่า เร็วนะครับมีความรู้สึกว่ามันเร็วนะครับแต่ว่าจริงๆ5ปีมันก็บ่แม่นเที่ยวๆนะครับ <laughs> ก็พอสมควรอยู่แต่ความรู้สึกเราก็มันเร็วนะครับก็ ในเมื่อวัน อิหยังเกาะน้ำไม่คอยท่ากาลเวลาไม่เคยคอยใครแม่นบ่ครับ คันที่เราอยากเฮ็ดหยังเมื่อเราตัดสินใจเราคิดดีแล้วเราก็ต้องรีบทำ นะครับในขณะที่โลกหมุนอยู่เรื่อยๆไม่ใช่แค่ว่าเราก้าวถอยหลังหรอกครับแค่เรายืนอยู่เฉยๆเราก็เป็นคนที่ล้าสมัยแล้วนะครับอันนี้ เว้า ให้พี่น้องฟังนะครับเดี๋ยวเอาพาเบิ่งพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศนะครับภายในงานนะครับผม พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานนะครับตอนนี้ ทราบว่ามีการเตรียมนะครับจัดเตรียมพื้นที่ ไว้ชม หมอลำใจเกินร้อยนะครับน่าสิ เต็มทุก <laughs> ตารางนิ้วแล้วนะครับปูสาดจอง นะพี่น้องสกลนครนี่มักม่วนแล้วก็ไม่หนีด้วยนะครับฟังลำสอดแจ้ง อ๋อ มาเจอหลวงปู่พอ
ครับ บอยบ่ครับ เรา อาบน้ำไม่ยัง ตอนแม่ว่าจะไปหาหลวงปู่มีไปบอกว่าหลวงปู่ว่าไง ก็เอาแนะนำ แล้วแต่หลวงปู่ ครับ แล้วก็แล้ว ครับ ฟ้า
ตอนนี้กำลังไลฟ์
บรรยากาศครับปูที่แล้ว มาเด้อครับที่สิเต็มแล้วเด้อ ใกล้เต็มนะครับที่ทางนี้ยังเหลืออยู่ครับผม ลำโพงฝั่งซ้ายยังเหลือครับหน้าเวที นี่ครับเขาเจ้ามาจองที่ครับ ผู้บ่าวหมอลำครับผู้บ่าวมักฟังลำครับเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ด้วยครับเนี่ย ตอนนี้เวทีของเราได้ 70% 80% แล้วครับ โอ้แม่ขึ้นมาเตเว่นนะครับ เอา นั่งอยู่นี่หัวใจที่บุ้มบั่มหรือบ่ คนน่ะ มาแต่ยักโมงครับเนี่ย โอ้เอามาฮอดได้นะเวทีเลย อ๋อบ้านอยู่ไสครับผม อ๋อบ่ไกล15กว่าโลเนาะ10กว่าโล10กว่าโล มาฮอดมาฮอด เอาเราบอกให้ไปหาบรรยากาศหน้าเวทีก่อน
โอ้วัดร่มรื่นดีนะครับหลวงปู่
ครับ
ก็อยู่ตอนนี้มีพื้นที่สักไร่
เจ้าว่าสามัญที่ตารางว่าแต่มันก็เต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้วครับ
ทำปลูกต้นไม้แล้วก็
ปลูกต้นไม้
อาคารสถานที่
อาคารสถานที่ที่สร้างใหม่
ศาสนสถาน ครับ นี่เฮ็ดเป็นศาลาใหม่แม่นบ่ครับปู่ที่ว่า
โตแก้ว
เปิดแล้ว โอ้อันนี้เป็นอุโบสถบ่ครับ
อุโบสถอันนี้ก็อุโบสถกำลังที่หนึ่งมันกำลังที่สอง เป็นโลกสอง เจอตรง มะพร้าวเอาไปให้หมอลำเลย ให้หมอลำมาเอาไปกิน พระเอกหมอลำนั้นได้รู้ได้ รวย พระเอกหมอลำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ๋อครับครับผมครับ ครับผม
มันคือพระเอกหมอลำ
สวัสดีครับ
เอาทุกๆลงมาลูก
ดูได้ ค่ะ
ทุกๆเลยนะ
เจ้าค่ะเจ้า
เออเพราะเดี๋ยวไม่มีเวลา
หนูถ่ายรูปด้วยนะแล้วแม่จะ เดี๋ยวนะเจ้าค่ะหนู
มาคือทุกวงกลมเจ้าค่ะ เรือ ที่การที่แล้วก็ รับไปก่อน ให้เรารับก่อน
ถ่ายวิดีโอก่อนแล้วให้เขาแคปภาพ
ครับ
มันจะเปิด
โตอิมายะ
เปิดให้บ่อยขึ้นไปกัด
ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ ทิสายะ สัพพนะ กิริสมิง ปัปปะเต มหากัจจเปนะ ขาตุตัง พุทธอุลังคะ คาตุง สุทัสสา นะมามิ
เปิดเปิดให้มันขึ้นไปกัดหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
สาธุ
ขอพรจะได้
นะโมเม
ให้แกยิ้มหน่อยเรารับแขกขอให้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
โพธิสัตโต
นานไหม
วิเศษโสจะ
เป็นแสน
อาคันตุมายะ อิตุภควา สาธุ
บอกคุณบอก
เจ้าไว้มัน สาธุ
แล้วเปิดไม่ได้อยู่บ่ล่ะ เปิดเดี๋ยวไปเปิดให้
สาธุ สาธ
นี่มันไม่เชี่ย
ุ
ถ่ายเอาอย่างอื่นแล้ว
ไม่ใช่ โอ้
เคยวุ้ยไอ้แวบแวบไปดูไอ้เจ้าแหวนมันมาเยี่ยมไอ้ตุ๊ก ปีแม่เคยกินปีละเออ สาม จำตัวจะได้ไอ้400,000นะ กับนี้ โอเค thank you อ่ะในไส้เลี้ยงลงอ่ะ
พี่น้องครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ผม เดินออกมาหน้าเวทีออกมา
เชื่อมไม่แน่
เห็นหลวงปู่พอดี
ไม่บ่ดัง ต้องเชื่อมไม่ไอ้ตอมย่างไกลหมดเลย
ได้ยินบ่
พี่ว่าเปิดพี่
เอามันดังอยู่เด้
ดังอยู่พี่
เชิญนะครับเชิญนะ
ได้ยินบ่
เชิญทุกท่านทุกคนนะครับคุณโยม
ได้ยินไป
ได้ ร่วมจับฉลากนะ
ก็
ร่วมจับฉลากชิงรางวัล มาแลกรางวัลสอยดาวนะ แลกรางวัลสอยดาวก็ขอเชิญเจริญพรได้มา ร่วมกันนะตั้งแต่หัวค่ำๆเนาะ เริ่มมาตั้งแต่หัวค่ำ
ครับผม
เพราะว่าดึกมาแล้วเนาะคนจะเยอะนะถ้าคนเยอะแล้วรางวัลมันจะน้อยเพราะว่ามันต้องแบ่งกันได้รางวัลถ้าคนเยอะแต่ถ้าคนน้อยๆอย่างนี้เรามาล้วงเอาล้วงเอาอย่างเงี้ยไม่แน่รางวัลทั้งหมดอาจเป็นของเรา
นิ่งๆแน่ไม่ชี้อ่ะ
เอาผมขวาได้ชินกอ่ะ
ครับเรียบร้อยนะครับถือว่าพาพี่น้อง
20เนาะให้เพิ่นหนึ่งใบ
ใช้ได้ แล้วร่วมทำบุญ
ทางนี้หนึ่งใบ หนึ่งใบ
เดี๋ยวหลวงปู่สิพาขึ้นไปกราบหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไปแล้ว
อยู่บนอุโบสถนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมานำกัน
เจริญพรนะ มาล้วงไข่กัน ล้วงไข่20 บาทได้หนึ่งใบนะไข่นำโชคใบละ20 บาทไม่แน่ได้เจอได้ทีวีกลับบ้านตู้เย็นพัดลม นะ
อุโบสถหลังนี้นะครับเป็นอุโบสถใหม่นะครับยังไม่ได้ฉลองนะครับ
ซื้อตั๋วก่อน ไปลุ้นรับรางวัล 20 บาท
อุโบสถสองชั้นนะครับ
เมื่อคืนนี้ได้อะไรเมื่อคืนนี้ลุ้นแล้วลุ้นอีกเนาะ <laughs> มา ก็ได้ปลากระป๋องไปนะ สาธุอนุโมทนาเนาะทำบุญแล้วอิ่มท้อง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมเม
ที่
โพธิสัตโต
ดูด้านหลังว่า
วิเศโสจา
อุปกรณ์
อาคันติมายะ
ของ
อิติภควา
นะ
สาธ
ไฟุฟ้า หลายอย่างนะ หลายอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าก็มี อุปกรณ์ไฟฟ้าก็มี เกสามี
เรามาร่วมกันสำเร็จทุกอย่าง
ราคาถูก
ครับ
ทุกอย่างเลยนะ เยอะมาก
องค์แท้อยู่ข้างใน
แล้วแต่
อันนี้แหละ
เกี่ยว
ทำครอบไว้
แล้วก็สา
ครับก็เฉพาะหลวงพ่อมาอยู่นี่เขาก็เมืองไปขึ้น
เลย อาศัย
ได้ขึ้นมาด้วย
ของ
เราไว้ในหนองน้
ด้วย ในวัดเลย
พี่น้องแฟนเพจครับ
เนาะ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์จริงนะครับอยู่ด้านในนะครับเราเป็นสามองค์
ก็สาธุ
ที่พี่น้องมองเห็นตามครอบไว้นะครับ
ขอ
องค์ในเป็นทองคำแท้
เล่น
ทองคำแท้หน้าตักกว้าง 2 เมตร
ที่ทอง วัดทอง
โอ้ดูนะนะครับ 1 ศอกครับเป็นทองคำแท้ นะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางสกลนครอย่าลืมมาแวะนะครับเป็นอีกวัดหนึ่งที่
ได้
น่าเที่ยว
ตัว
สำหรับนักแสวงบุญนะครับผู้ใดมองโอกาสที่ทำบุญก็มาได้นะครับมาขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ได้
อุโบสถหลังนี้สร้างกี่ล้านครับ
ค่าสร้างทั้งหมดเป็น5 ล้าน
15 ล้าน ครับอุโบสถสองชั้นครับอุโบสถแก้วด้านนอกขนาดมองเห็น ชุมชนนะครับด้านข้างเป็นฝ่ายชุมชนส่วนด้านนี้นะครับเป็นของวัดนะครับ เรามองเห็นไปไกลพอสมควร นะครับ
เมืองหมอลำบ่ เมืองหมอลำบ่ จะบ่
ครับเอาเป็นมาล่าพี่น้องแฟนเพจและก็แฟน YouTube ไว้ซ้ำนี่ก็แล้วกันสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเที่ยวพาพี่น้องมาทำบุญกับสถานที่ที่หมอลำใจเกินร้อยบอย ศิริชัยได้มาทำการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้ครับบ้านพานตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับเอาบุญฝากพี่ฝากน้องแล้วคืนนี้นะครับทำการแสดงสอดแจ้งนะครับไปแล้วขอบพระคุณครับ